สวัสดีครับ นักเรียนชั้นป.2/1 ที่น่ารักทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ในชั่วโมงเรียนวิชาภาษาไทยครับ ในชั่วโมงนี้กิจกรรมของเราอยู่ในหน้าที่ 69 ถึงหน้า 71 นะครับ เราจะไปทำท้ายบทนะครับ ในมาตราตัวสะกดแม่กดพร้อมกันนะครับ ก่อนที่เราจะไปทำท้ายบท เดี๋ยวเรามาทำในข้อที่ 7 และข้อที่ 8 พร้อมกันนะครับ นักเรียนครับ ในข้อที่ 7 เขาบอกเราว่า ให้นักเรียนเขียนคำที่สะกดในมาตรากดนะครับ ข้อละ 2 คำ ชื่อสิ่งของ ชื่อจังหวัด และชื่อยานพาหนะ ชื่อสิ่งของอะไรบ้างนะที่มีตัวดอเด็กสะกดหรือตัวอื่นๆที่ไม่ตรงมาตรา คุณครูครับผมรู้แล้วครับ ที่บ้านผมเนี่ยในตู้เย็นเยอะเลย อะไรนะก็คือขวดนั่นเองครับลูกเอาเขียนได้เลยครับ ขอ นะครับขออัวดอ ขวดครับเก่งมากเห็นไหมตัวอะไรสะกดครับดอเด็กนะครับ ต่อไปนักเรียนครูเบนซ์ครับ นอกจากขวดแล้วแล้วผมใช้อะไรกันในการเขียนหนังสือลูกสมุดครับสอ เสือมอม้าสระอุและตัวดอเด็กเห็นไหมครับสมุด อ้าวต่อไปชื่อจังหวัดบ้างลูกคุณครูจังหวัดอะไรบ้างอะที่ลงด้วยตัวดอเด็กตัวไหนก็ได้อะคุณครูบอกผมหน่อยสิ ใครเคยไปเพชรบุรีบ้าง เพชรบุรี ไปเที่ยวทะเลนะลูกไปเที่ยวชะอำใช่ไหมครับเพชรบุรีเห็นไหมลูกเพชรบุรี เพชรบุรี คำว่าบุรีนี่เป็นแม่กอกานะลูกแต่เพชรเวลาเราสะกดไหมพอเอดอเพชรเพราะตัวชอช้างนะครับตรงนี้ชอช้างรอเรือเนี่ยเป็นตัวสะกดแม่กดนะครับ อ้าวนอกจากเพชรบุรีแล้วมีจังหวัดอะไรอีกนะจังหวัดราชบุรีใช่ไหมครับราชบุรี เพชรบุรีราชบุรี เก่งมากครับเห็นไหมครับชอช้างสะกดชอช้างคือตัวสะกดแม่อะไรครับแม่กดนั่นเองนะครับ เก่งมากครับอ้าวต่อไปยานพาหนะบ้าง แบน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 ก็คืออะไรครับคือรถ รถนะครับนักเรียนรอเรือแล้วก็ตัวถอถุงใช่ไหมครับถอถุงเป็นตัวสะกดแม่อะไรลูก แม่กดเช่นเดียวกันแต่ไม่ตรงมาตรา ต่อไปครับนอกจากรถแล้วมีอะไรอีกนะ ที่เขาขี่ขึ้นไปบนท้องฟ้าลูกยานนะครับยานอวกาศ ยานยออานอยาน อวกาศลูกห้ามมาอาวะนะลูกตัวอ่านว่าอวกาศ กอไก่สระอาและตัวสอสาราครับตัวสอสาราตรงนี้แหละลูกเป็นตัวสะกดแม่กดครับ เก่งมากครับนักเรียนอ่านพร้อมกันครับลูกขวดสมุดเพชรบุรีราชบุรีรถแล้วก็อีกคำหนึ่งก็คือยานอวกาศต่อไปครับเราจะไปทำข้อที่8พร้อมกันนักเรียนครับเขาบอกเราว่า ให้นักเรียนเขียนสรุปความรู้มาตรากฎลงในแผนภาพความคิดอ้าวลักษณะคำเป็นยังไงนะ อ่านออกเสียงเหมือนมีอะไรนะครับเป็นตัวสะกดคุณครูเบนว่ามีอะไรนะมีตัวดอเด็กเป็นตัวสะกดนักเรียนครับเยี่ยมมาก แล้วนอกจากตัวดอเด็กแล้วมีตัวอะไรบ้าง นะครับมันมี16ใช่ไหมลูกเพราะฉะนั้นอีก15ตัวตัวอะไรบ้างนักเรียนเขียนตามครูเลยก็ต้องมีตัวดอเด็กก่อนใช่ไหมลูกดอเด็กหลังตุงนะครับดอเด็กดอชฎา ตอปะตักอ้าวตอปะตักแล้วมีอะไรอีกนะ ตัวทอผู้เฒ่าครับครูเบนอ้าวทอผู้เฒ่า ทอผู้เฒ่าเสร็จแล้วตัวอะไรต่อนักเรียนครับตัวทอธง ทอธงเสร็จแล้วอะไรต่อครับจอจานอ้าวจอจานครูผมลืมตอเต่าอีกตัวหนึ่ง ตอเต่าเสร็จตัวไหนลูกสออะไรครับสอ สอสอสาลา นะครับตัวชอช้างใช่หมดเลยลูกชอช้างซอโซ่เนี่ยใช่หมดเลยนะครับตัวถอฐาน ทอนางมนโทถอถุงทอทหารนะครับและตระกูลสอทั้งหลายครับสอสาราสอ เสือนะครับสอฤาษีเก่งมากครับต่อไปลูกเขาจะให้เรายกตัวอย่างนักเรียนคำนี้เป็นตัวนี้เป็นตัวทอนามณโฑนะลูกหัวมีหยักด้วยโอเคครับต่อไปนักเรียนครับ ต่อไปเขาให้เรายกตัวอย่างสองคำเอาคำว่าอะไรดีเป็นสิ่งที่เราไม่ให้อยากเกิดขึ้นลูกอุบัติเหตุเห็นไหมอุบัติ จริงๆบออะดอบัตเพราะตอเต่าสระอิก็อยู่ในมาตราแม่กดเช่นเดียวกันนะลูกอุบัติเหตุเนี่ยเหตุตอเต่าสระอุก็อยู่ในมาตราแม่กดเช่นเดียวกัน นอกจากอุบัติเหตุแล้วมีใครจะยกตัวอย่างให้คุณครูอีกครับครูครับเมื่อกี้ผมว่าอะไรนะอวกาศเอาได้เลยอวกาศครับ อวกาศนี่เป็นตัวสะกดแม่กดหมดเลยใช่ไหมครับ ต่อไปกิจกรรมท้ายบทคุณครูจะเป็นคนอ่านให้นักเรียนฟังหนึ่งรอบนักเรียนเปิดไปหน้าที่ นะครับหน้าที่70พร้อมกันเลยนะครับ หลังจาก นะครับที่นักเรียนทำเสร็จแล้วนักเรียนอย่าลืมเอาคะแนนมาใส่ตรงนี้นะลูกว่าได้กี่คะแนนแล้วเอาลงอัลบั้มให้ครูเบนด้วยอ้าวตั้งใจทำนะครับเขาบอกว่าให้นักเรียนใช้ดินสอระบายในวงกลมใช่ไหมครับหน้าคำตอบที่ถูกต้องให้เต็มวงข้อที่1คำในข้อใดอ่านออกเสียงเหมือนดอเด็กสะกด 1. อาการ 2. ผูกมิตร 3. บริเวณ ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก ต่อไปข้อที่2คำในข้อใดมีตัวสะกดต่างมาตราต่างก็แปลว่าไม่เหมือนนะครับ ไม่เหมือนเพื่อน 1. เกสร 2. สามารถ 3. กระเสด ต่อไปข้อที่ 3 ครับนักเรียน คำในข้อใดไม่เข้าพวก คำในข้อใดไม่เข้าพวกให้ลูกสังเกตที่ตัวสะกดนะครับ 1. กระดาษ 2. ประหลาด 3. กระดาน ต่อไปข้อที่ 4 ครับ คำในข้อใดมีคำที่อยู่ในมาตรากฎทุกคำ 1. โชคลาภ 2. พิเศษ ข้อที่ 2 นะครับ แหวนเพชร มรกต 3. มงกุฎ รูปภาพ ต่อไปข้อที่ 5 ครับนักเรียน อากาศเป็นพิษชีวิตจะสั้นต้นไม้เท่านั้นทั้งกันและแก้ คำขวัญที่ใช้นะครับมีคำตัวสะกดแม่กดกี่คำ 1 3 คำ 2 4 คำ 3 5 คำ ต่อไปข้อที่ 6 ครับ ประโยคใดมีคำที่มีตัวสะกดมาตรากฎมากที่สุด จำที่คุณครูเบนซ์บอกได้ไหมให้นักเรียนนับทีละตัวเลยใช่ไหมครับ 1. ห้องเรียนของเราจะสะอาดทุกคนต้องปัดกวาดเช็ดถู 2. คนขับรถต้องปฏิบัติตามกฎจราจร 3. ดวงอาทิตย์ขึ้นทางทิศตะวันออก ต่อไปข้อที่ 7 นะครับ คำใดข้อใดเติมตัวสะกดแล้วมีตัวสะกดนะครับต่างมาตรา กับคำในข้ออื่นเวลาลูกเอาตัวสะกดมาเติมแล้วข้อใดที่มันต่างจากข้ออื่น ข้อ 1 ต้องอ่านว่าอะไรนะสำเร็จอาวุธ 2 วิหกก้อนเมฆ 3 อากาศ กับก้อนอะไรลูกก้อนอะไรครับก้อนอะไรนะก้อนอิฐ ลองสะกดดูนะครับลูกว่าข้อไหนที่ตัวสะกดต่างจากเพื่อน ข้อที่ 8 เด็กที่ทำผิดแล้วรู้จักขอโทษสามารถปรับปรุงตนเองให้ดีขึ้นนับว่าเป็นเด็กที่น่าชมเชย ประโยคนี้มีคำมาตรากฎกี่คำ ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก1 2คำ2 3คำ3 4คำ ข้อที่ 9 ข้อใดเขียนนะครับคำอ่านได้ถูกต้อง 1. เกษตรอ่านว่ากเกษตระ 2สามารถอ่านว่าสามารถห้ามบอกว่าเป็นลูกศิษย์ครูเบนนะครูเบนไม่ได้สอนว่าอ่านว่าสามารถนะนักเรียนนะ 3ธนบัตรอ่านว่าธนบัตรนั่นก็คือแปลว่าเงินตราที่เป็นใบใช่ไหมครับเขาเรียกว่าธนบัตร ต่อไปข้อที่10ลูกข้อสุดท้าย ประโยคข้อใดมีคำมาตรากฎที่เขียนผิดสังเกตนะครับที่เขียนผิด 1เขาให้โอกาสเพื่อนประกาศข่าวสำคัญ 2คนที่เกลียดคร้านเพื่อนจะรังเกียจ 3มิตรแท้จะแนะนำสิ่งที่มีประโยชน์ ดูดีๆนะครับ เสร็จแล้วไปฟังเฉลยแล้วรวมคะแนนพร้อมกันครับกลับไปข้อที่1ของเราครับลูก ข้อที่1นักเรียนครับเขาบอกเราว่าคำในข้อใดใช่ไหมครับที่อ่านออกเสียงที่มีตัวดอเด็กเป็นตัวสะกด นักเรียนตอบข้อไหนกันบ้างลูกติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก อาการไม่ใช่ นะครับ มีที่เหมือนก็คือคำว่าอะไรแล้วผูกมิตร เก่งมากใครตอบผูกมิตรเพราะอาการตรงเนี้ยการเป็นตัวนอนหนูใช่ไหมครับลูกเวนตรงนี้ก็เป็นตัวนอนหนู ก็แม่นอนหนูแม่อะไรลูกแม่กลที่เราจะเรียนในบทต่อไปนะครับ ใครตอบตรงนี้ให้ตัวเอง1คะแนน ต่อไปในข้อที่2นักเรียนครับ ข้อใดเขียนคำที่มีตัวสะกดต่างมาตราเอามาสะกดด้วยกันเกสรอ๋อสอนอเอ้ครูเบนซ์ ตรงนี้ต้องเป็นสอนใช่ไหมเวลาเราสะกดใช่ไหมลูกเกกอเอเก นะครับเกสอนอ้าวครู ตรงนี้เป็นแม่กลนี่ไม่ใช่แม่กด สามารถมาตรงนี้เห็นไหมลูกเราอ่านมาตใช่ไหมครับ ตัวดอเด็กใช่ไหมเวลาเราเขียนคำอ่านสออาสามออาดอมาต เราไม่ได้อ่านว่าสามารถนะเพราะรอถอตรงนี้ลูกเป็นตัวสะกดแม่กดนะครับกระเสด นะครับกระเสด กระเสด นะครับกระเสดตรงนี้ก็เป็นตัวดอเด็กเพราะฉะนั้นข้อที่ผิดคือ ข้อที่1ครับใครตอบข้อ1ให้ตัวเอง1คะแนน ต่อไปข้อที่3ข้อใดนะครับ คำใดไม่เข้าพวกกระดาษประหลาดกระดานนักเรียนครูครับข้อนี้ไม่ต้องบอกเลยผมตอบ3เพราะกระดานเป็นตัวนอนหนูใครตอบตัวเองให้1คะแนนครับ ต่อไปนักเรียนครับในข้อที่4คำในข้อใดที่อยู่ในมาตราแม่กดทุกคำอ้าวโชคลาภอย่าลืมนะโชคกอไก่ลาภบอใบไม้ พิเศษ พิเศษแม่กดเพราะฉะนั้นข้อนี้ตัดช้อยทิ้งเลย แหวนเพชรอ้าวคุณครูนอหนูเพชรตัวนี้เป็นตัวอะไรครับดอเด็กใช่ไหมครับมรกตก็ตัวดอเด็กเหมือนกัน อ้าวต่อไปครับมงกุฎ รูปภาพแต่รูปภาพคำนี้น่ะเป็นแม่กบหมดเลยครูเบนซ์แต่มันที่ถูกที่สุดคือข้อไหนลูกข้อ2ครับ ใครตอบข้อ2ให้ตัวเอง1คะแนนเก่งมากครับ ต่อไปนักเรียนครับ อากาศเป็นพิษชีวิตจะสั้นต้นไม้เท่านั้นทั้งกันและแก้มานับสิคำขวัญนี้มีมาตรากฎกี่คำ1 2 3ใครตอบ3ยกมือขึ้นครับ ให้ตัวเอง1คะแนนครับ มี3นะครับ ต่อไปข้อที่6ครับนักเรียน ประโยคใดมีมาตรากฎมากที่สุดเอานับข้อที่1ร่วมกัน ครูผมเจออาจเจออะไรอีกปัดเจอกวาดอ้าวเช็ดอีกเจอ4ครับ ต่อไปครับเจออะไรลูกเจอรถ เจอบัตรคำนี้ เจอกฎคำนี้อ้าวอันนี้ได้3ครับครู เจอคำว่าทิศเจอคำว่าทิศ เจออ้าวอันนี้ได้2เองครูเพราะฉะนั้นตอบเลยครับข้อที่1ครับ ใครตอบ1ให้ตัวเอง1คะแนนนะครับ ใครตอบ1ให้ตัวเอง1คะแนน ต่อไปในข้อที่7ลูก เราเติมตัวสะกดใดแล้วที่จะมีต่างจากข้ออื่นมาเติมพร้อมกันสำเร็จตัวจอจานอาวุธตัวทอทงล้วนแล้วตัวสะกดแม่กดทั้งสองครับเช็คให้เขาหน่อยวิหกคอควายนะครับก้อนเมฆตัวคอละคัง อากาศตัวอะไรนะ อากาศตัวอะไรนะสอศาลาหรือสอเสือนะครับลูกอากาศ อากาศตัวอะไรนะครับสอศาลา นะครับแต่โอกาสใช่ไหมครับต้องเป็นตัวสอเสือต่อไปครับก้อนอิฐตัวถอฐานใช่ไหมลูกเพราะฉะนั้นที่ผิดคือข้อที่2ครับเพราะข้อที่2เป็นมาตราแม่กก ก็คือกอไก่6หออกกอ6เมฆมอเอกอใช่ไหมครับต่างอื่นตอบข้อ2นะครับต่อไป ข้อที่8ลูกเด็กที่ทำผิดรู้จักขอโทษสามารถปรับปรุงตนเองให้ดีขึ้น มานับด้วยกันสิเด็ก ผิด โทษ มาตร นะครับคำว่าอะไรอีก ครูครับข้อที่8ผมนับได้3หรือว่า4ลูก อ้าวขออภัยลูกเด็กไม่ใช่ครูเบนนับผิดอ้าวนักเรียนไม่บอกครู มีแค่3ลูกมีคำว่าผิดมีคำว่าโทษและคำว่าสามารถอ้าวตอบตรงนี้นะครับใครตอบ2มี3คำให้ตัวเอง1คะแนน ต่อไปข้อที่9ลูก ข้อใดอ่านผิดกระเซ อ่านว่ากะเซตระ สามารถทนบัตรข้อที่อ่านผิดอ่านถูกสิอ่านถูกคือข้อไหนลูก อ่านถูกคือข้อที่3ข้อ1อ่านผิดข้อ1อ่านแค่ว่าเกษตรข้อ2อ่านว่าสามารถใช่ไหมครับข้อ3อ่านว่าธนบัตรอ่านถูกต้องครับใครตอบ3ให้ตัวเอง1คะแนนครับ ต่อไปข้อที่10ข้อสุดท้ายท้ายสุดประโยคใดที่เขียนผิดคุณครูเห็นเลยตั้งแต่แรกครับลูกคำว่าโอกาสกับคำว่าประกาศ มันผิดยังไงล่ะ นะครับเอาโอกาสเขียนถูกแล้วนะครับแต่ที่ผิดคือคำว่าประกาศ ประกาศต้องเป็นตัวอะไรครับ สอ ศาลา ฝนฟึบข้อที่1ครับอย่างอื่นถูกต้องให้ตัวเอง1คะแนนแล้วก็มารวมคะแนนให้คุณครูหน่อยได้เท่าไหร่ครับใครได้10ใส่10ให้ตัวเองเลย อย่างนี้เป็นต้นนะครับวันนี้ครูเบนซ์ฝากความรู้ให้เพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ